อรุณสวัสดิ์ครับ คลิปนี้ครับเป็นคลิปที่ผมจะมาตอบคอมเมนต์จากคลิปที่ผมอธิบายระดับพลังใน One Piece ก่อนหน้านี้ครับ ซึ่งตั้งแต่ผมเริ่มทำคลิปเนี่ยผมก็คิดไว้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวต้องทำคลิปตอบคอมเมนต์ด้วย เพราะว่าเดี๋ยวมันต้องมีแน่ๆ ซึ่งผมก็คิดว่าคงจะตอบเป็นรายคอมเมนต์ไป แต่ปรากฏว่าคอมเมนต์เนี่ยมากันโคตรเยอะเลย คือผมก็รู้นะว่าคนไทยเนี่ยเขาดู One Piece กันเยอะ แต่ก็ไม่นึกว่าจะมาเมนต์กันเยอะขนาดนี้ ถ้าเทียบในสเกลช่องเล็กๆแบบผมอะนะ แต่ถึงผมจะบอกว่าเยอะแต่ว่ามันก็ยังอยู่ในขอบเขตที่อ่านได้อยู่นะ ฉะนั้นไม่ต้องห่วงครับผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอน ผมจะใช้วิธีจัดกลุ่มคอมเมนต์แล้วก็ตอบไปทีละประเด็นนะครับ จะได้ไม่เสียเวลาจนเกินไป ประเด็นแรกนะครับจะมีคอมเมนต์อยู่สองกลุ่มที่จะคล้ายๆกัน คือกลุ่มแรกเนี่ยเขาสงสัยว่าบางตัวละครที่เก่งๆเนี่ยมันหายไปไหน เช่นยามาโตะหรือโอเด้ง ส่วนอีกกลุ่มเนี่ยเขาขัดข้องใจครับว่าทำไมผมถึงเรียงตัวละครแบบนี้ คุณดูสิซาโบอยู่แทบจะท้ายตารางเลย คือผมจะตอบสองประเด็นนี้ไปพร้อมๆกันเลยครับ ไอคลิปนั้นที่ผมทำนะครับ ผมไม่ได้มีวัตถุประสงค์ในการจัด tier list ครับ ผมแค่ใช้ tier maker ในการประกอบการอธิบาย แน่นอนว่าผมมีการวางระดับขั้นความเก่งตาม tier S ถึง C แต่นั่นไม่ใช่ประเด็นสำคัญที่ผมจะสื่อครับ ฉะนั้นผมจึงไม่คิดว่าจะเอาตัวละครเก่งๆเนี่ยมาใส่ในนี้ทั้งหมดอยู่แล้ว ผมเอาแค่มาพอประมาณแค่มาประกอบการอธิบาย ส่วนที่ซาโบอยู่ท้ายตารางนั้นนะครับ เพราะว่าถ้าใน tier เดียวกันเนี่ยผมไม่ได้เรียงตามความเก่ง ผมแค่หยิบมาวางไปเรื่อยๆตามที่นึกออก แต่ผมเข้าใจได้ครับ เพราะว่าตรงนี้ผมไม่ได้บอกไว้ในคลิป แต่ถ้าผมคิดจะเรียงตามความเก่งเนี่ยผมคงไม่กล้าเอาโรเจอร์มาใส่ไว้ตรงนี้หรอกครับ ส่วนตัวละครอย่างดราก้อนหรืออิมเนี่ยที่ผมไม่เอามาเนี่ยเพราะว่ามันยังไม่ได้มีการเปิดเผยพลังครับ ไอ้เก่งอะมันก็คงเก่งแหละ แต่ถ้าจะให้ผมหยิบมาใส่โดยไม่มีอะไรอ้างอิงเนี่ยไอ้แบบเนี้ยผมเรียกว่ามโนครับ ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อยอยากทำอย่างนั้นเท่าไหร่ แต่เพื่อเป็นการ service นะครับผมจะมโนพลังของดราก้อนให้ก็ได้ครับ ผมว่าดราก้อนน่าจะมีผลเคโลเคโลโมเดลกบนาครับ เพราะว่ากบเนี่ยเป็นสัตว์ที่มีความเกี่ยวข้องกับสภาพอากาศตอนมีพายุแล้วก็ฝน จึงเหมาะกับดราก้อนครับที่เขาเหมือนไกลๆมาว่ามีพลังเกี่ยวกับสภาพอากาศ ส่วนท่านอิมเนี่ยน่าจะเป็นผลฮิโตฮิโตะโมเดลคิมจองอึนครับ เพราะว่าสามารถสั่งยิงขีปนาวุธได้
จ้าเอ <laughs> ก็เห็นเองเครียดนะ อยากให้ล่าเริงบ้าง
ประเด็นที่สองครับ ส่วนนี้จะมีคนคอมเมนต์เกี่ยวกับตัวละครที่มันควรจะอยู่ tier สูงกว่าที่ผมเอาวางไว้ ซึ่งแต่ละคนก็ให้เหตุผลมา support ความคิดเห็นของตัวเอง มีทั้งสั้นและยาว มีทั้งอันที่ดูฟังขึ้นและอันที่ดูฟังลง ซึ่งผมนับว่าเป็นคอมเมนต์ที่ดีนะ เพราะว่าการแสดงความเห็นที่ดีเนี่ยคือความเห็นที่มีเหตุผลประกอบ ส่วนเหตุผลประกอบจะมีน้ำหนักแค่ไหนอันนี้ก็อยู่ที่ความลึกซึ้งของความคิดของคนคนนั้นครับ ปกติผมจะแยกระดับของคนจากการให้เหตุผลนั่นแหละ คุณจะให้เหตุผลยังไงก็ได้ แต่ถ้าใช้เหตุผลมิติเดียวเนี่ยผมเรียกว่าพวกเลเวลหนึ่ง ผมเคยยกตัวอย่างไปในคลิปที่แล้วด้วยความเห็นที่ผมเจอค่อนข้างบ่อย คือไอ้พวกที่บอกว่าแครกเกอร์เก่งกว่าโดฟามิงโกเพราะว่าฮาคิแข็งกว่า หรือแบบเกียร์สี่ลูฟี่สู้ยากกว่า เพราะถ้ามองแบบนี้นะครับคอกโคไดมันก็เป็นแค่ไอ้พวกกีกี้ใน New World ครับ ทีนี้มาประเด็นที่สองกันต่อนะครับ ก็คือบางคนเนี่ยเขามีเหตุผลที่อยากจะ support ให้ตัวละครที่ผมวางไว้เนี่ยบางทีเขาอยากให้ไปอยู่ใน tier ที่สูงกว่านี้ ยกตัวอย่างเช่นอาคาอินุเอ่อบีฮอคเอ่อหนวดดำหรือกราฟเนี่ยบางทีเขาอยากให้ไป S และบางคนถึงขั้นแย้งหัวชนฝาว่าอยากให้มีฮอคอยู่ S ซึ่งผมก็จะบอกตรงนี้เลยนะครับว่าคุณสามารถประเมินอย่างนั้นได้ครับ โดยที่คุณไม่ต้องเอาหัวไปชนกันอะไรทั้งนั้น ก็คือไอ้พวกตัวละครพวกนี้อย่างที่ผมบอกว่ามันไม่ใช่ tier A ผมเคยอธิบายไปแล้วว่ามันไม่ใช่ว่ามันกระจอกเลยนะครับ มันคือตัวละครระดับ top ของเรื่อง แต่ tier S เนี่ยผมให้ tier เป็นพวกสัตว์ประหลาดครับ แต่ว่าถ้าถามว่าเหตุผลถ้าไอ้พวกเนี้ยทำไมผมถึงให้ A เนี่ยผมก็อธิบายได้เป็นรายคนเลยครับ แต่ว่าคือถ้าผมอธิบายเป็นรายคนเนี่ยมันเสียเวลา เพราะว่าผมบอกแล้วว่าผมไม่ได้มาจัด tier list เออมันเลยไม่มีเหตุจำเป็นว่าผมต้องมาอธิบายแต่ละคนว่าทำไมผมให้ไอ้พวกไอ้ตัวนี้ A ไอ้นี่ A ไอ้นี่ A ส่วนถ้าเอาตัวละครที่ผมมีประเด็นที่น่าสนใจอ่ะยกตัวอย่างเช่นมีฮอคเนี่ยถามว่าถ้าอยากให้ S ได้ไหมผมบอกเลยว่าเป็นไปได้ เพราะว่าอย่างที่เรื่องมันบอกไว้ว่ามันคือตัวละครที่สูสีกับแชงค์ สมมุติว่าสองตัวละครนี้ต้องสู้ตัดสินกันจริงๆอะแบบต้องสู้แบบตัดสินกันผลแพ้ชนะให้ได้เหมือนที่เอ่ออาคาอินุมันตัดสินกับคุซันอะแบบว่าต้องเอาแพ้ชนะให้ได้อะผมก็จะเทให้แชงค์มากกว่า เออแต่ถามว่ามันอาจจะมีอะไรมากกว่านี้ไหมเป็นไปได้อ่ะบางคนอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยแชงค์มึงมีแขนเดียวมึงจะสู้ไหวเหรอผมมองว่า One Piece ช่วงหลังๆเนี่ยคือฮาคิแม่งก็ยังกับเป็นพลังคลื่นพลังไปแล้วอะตอนเนี้ยผมเลยมองว่าแขนเหลือข้างเดียวเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีผลมากมันคงมีผลแหละเออคือถ้าเป็นในชีวิตจริงคนเราคนที่มีแขนสองข้างกับคนแขนข้างเดียวต่อยกันเนี่ยเออยังไงสองข้างมันก็ได้เปรียบอยู่แล้วแหละแต่ว่าถ้าเป็นใน One Piece เนี่ยผมมองว่ามันไม่ได้มีการได้เปรียบเสียเปรียบขนาดนั้นส่วนหนวดดำเนี่ยอันที่ผมให้ A เนี่ยผมมองว่าหนวดดำถ้าเทียบ skill การต่อสู้ผมเคยอธิบายไปในคอมเมนต์แล้วว่า คือ skill การต่อสู้ของหนวดดำเนี่ยผมมองว่ามันไม่ได้มีอะไรหวือหวาเท่าไหร่ความโกงของหนวดดำเนี่ยคือความเจ้าเล่ห์และก็ผลปีศาจซึ่งแน่นอนว่าผมไม่ได้ลืมผลกุลกุละที่มันชิงมานะเออกับไอ้ผลยามิยามิเป็นผลที่เป็น character ของมันเลย เออแต่ผมมองว่าผลกุลกุละมันคือผลที่ทำให้การโจมตีแรงขึ้นน่ะผมมองว่าเอฟเฟกต์มันคืออย่างนี้นะ เออก็คือจริงๆผมก็เคยคิดนะว่าหนวดดำมันจะมีท่าแบบดึงศัตรูเข้ามาและซัดด้วยผลกุลกุละหรือเปล่าแต่มันก็ไม่ได้โชว์สักทีคืออย่างที่บอกว่ามันอารมณ์เดียวกับมีฮอคเลยก็คือผมมองว่ามันยังไม่ได้เปิดเผยอะไรมากพออ่ะผมเลยให้ A ไว้ก่อน แต่เพื่อให้ทุกคนเข้าใจมากขึ้นนะครับผมจะอธิบายใหม่อีกรอบ เพราะว่าในคลิปที่แล้วเนี่ยมันเป็นคลิปค่อนข้างยาวจริงๆคลิปนี้ผมก็ไม่แน่ใจว่าจะยาวแค่ไหนนะ คือพอมันเป็นคลิปยาวเนี่ยบางทีเราอาจจะจับใจความไม่ค่อยถูกเท่าไหร่ คือใน tier S A B C เนี่ยจริงๆ C ผมตัดไปก็ได้นะผมไม่อยากพูดถึง เอาแค่ เอส เอ บี เนี่ยคือมันเป็น tier ความเก่งแบบที่ผมมองประเมินแบบโดยเผินๆนะครับว่าพอประเมินแบบเผินๆเนี่ยมันน่าจะอยู่ประมาณนี้นะ แต่ถ้าเอาแบบสู้แบบตัดสินแพ้ชนะผมมองว่าอย่าไปจัด tier แบบนี้ครับคือสมมุติว่าเอาช่อง One Piece มาสิบคนเนี่ยมาจัด tier ความเก่งตัวละครเนี่ยผมบอกเลยก็ไม่มีใครจัดได้ perfect หรอกครับเออมันก็จะมีคอมเมนต์มาแย้งมาอันนั้นเสมอแหละคือผมไม่อยากให้มันไปมองอย่างนั้นครับ คือตัวละคร เอส เอ บี เนี่ยผมมองตามความเก่งแบบผิวเผินที่ผมมองเห็นแต่ถ้ามันสู้กันจริงๆอ่ะผมไม่ได้มองว่า A จะชนะ S ไม่ได้ คือผมเคยบอกแล้วว่าการตัดสินผลแพ้ชนะของการ์ตูนโชเนนเนี่ยมันวัดจากพลังของตัวละครไม่ได้นะครับมันต้องวัดจากบทบาทและก็พล็อตที่เขาวางไว้ให้ตัวละครนั้น ผมยกตัวอย่างง่ายๆคุณจำตอนบิ๊กมัมมันโดนคิดกะลอเล่นงานได้ไหมครับคือสำหรับผมการต่อสู้นั้นไม่มันไม่ถือว่าบิ๊กมัมแพ้หรอกนะครับผมมองว่ามันเป็นแค่มันเป็นเหมือนการแค่เอาบิ๊กมัมออกจากสนามอะแต่ผมไม่ได้มองว่ามันชนะในการต่อสู้แต่ก็คือนั่นแหละคือคิดกะลออะ อย่างที่ผมบอกไปครับว่าถ้าเขาจะให้ตัวละครที่มันดูภาษีน้อยกว่าสู้กับตัวละครที่ดูภาษีสูงกว่าได้เนี่ยบางทีเขาจะใช้วิธีการ buff แบบ อะไรสักอย่างหนึ่งให้มันมีอะไรสักอย่างขึ้นมายกตัวอย่างคิดกับลอเนี่ยคือทั้งเรื่องไม่เห็นมันใช้การตื่นเลยแต่พอมันมาสู้กับบิ๊กมัมเนี่ยผลมันจะตื่นได้เฉยเลย คือคิดเนี่ยผมยังพอเข้าใจได้นะมันอาจจะแบบมันอาจจะตื่นอยู่แล้วแต่เราไม่ได้เห็นบทบาทมันมากไงแต่ลอเนี่ยมันเพิ่งจบจากเดดโรซ่ามาไม่นานอะเออแล้วอยู่ดีมึงมาวาโนะแล้วมึงตื่นแล้วเนี่ยคือคือ gap ช่วงนี้ผมมองว่ามันสั้นไปนิดนึงอะแต่ถามว่ามันยอมรับได้ไหมมันก็ไม่ถึงกับยอมรับไม่ได้นะเพราะว่า ถ้าดูจาก skill การใช้ผลปีศาจของลอเนี่ยจะบอกว่ามันเป็นคนที่ใช้ผลปีศาจได้คล่องคนหนึ่งเนี่ยก็ถือว่าได้อยู่เออจะถามว่ามันตื่นมันแปลกไหมมันไม่ได้แปลกหรอกครับแต่แค่มึงไม่ได้แบบคือก่อนหน้านี้มันไม่ได้มีอะไรบอกว่าว่ามันตื่นอะแล้วอยู่ดีตอนสู้กับบิ๊กมัมมันมาตื่นเนี่ยมันก็เป็นพล็อตที่เขาใส่มาเพื่อให้ตัวละครที่ดูภาษีน้อยกว่าสู้กับตัวที่ภาษีสูงกว่าได้ คือย้ำอีกครั้งนะครับหลายคนชอบติดมาจากการจัด tier list อื่นๆนะครับว่าตัวละครที่มันอยู่ใน tier ต่ำกว่าเนี่ยสู้ตัวละครที่อยู่ tier สูงกว่าไม่ได้ คือเราจะตัดสินอย่างนั้นไม่ได้ครับ เพราะถ้าคุณตัดสินอย่างนั้นไปอ่ะสมมุติว่าคนที่ไม่ใช่ยูทูบเบอร์เนี่ยเขาก็คงไม่มานั่งจัด tier list อย่างนี้แหละครับแต่ว่าเขาคงจะมีความเก่งในหัวเขาอยู่แต่สมมุติว่าคุณลองมานั่งจัด tier list เองอย่างเงี้ย แล้วสมมุติว่าอ่ะสมมติว่าคุณให้ อ่าคิงเนี่ยอยู่เหนือสมมติว่าคุณจัดแบบเรียงเอาความเก่งเลยนะแล้วคุณให้คิงเนี่ยมาอยู่เหนือคาตาคุริ สมมติว่าวันใดวันหนึ่งมันมีเหตุการณ์ให้สองคนนี้สู้กันแล้วคาตาคุริชนะคิงขึ้นมาเนี่ยคุณจะมองว่าการตัดสินของคุณเนี่ยมันไร้สาระหรือเปล่าครับหรือคุณจะไปด่าอาจารย์โอดะว่าวางสเกลพลังมั่ว คือถ้าคุณไปตัดสินความเก่งตัวละครแบบเด็ดขาดเลยนะครับว่าไอ้ตัวนี้มันด้อยกว่าเนี่ยคือถ้าเป็น tier ที่มันห่างกันเนี่ยผมมองว่ามันยังตัดสินได้นะแต่ถ้าเป็น tier ติดกันแล้วคุณไปตัดสินว่าไอ้ตัวเนี้ยมันอ่อนกว่าตัวเนี้ยคือผมมองว่าแบบนั้นมันดูเด็กไปหน่อยอ่ะคือคลิปนั้นอ่ะผมทำเพื่อผมต้องการอธิบายเรื่องการวางระดับพลังของตัวละครใน One Piece คือพูดง่ายคือผมเดาความคิดอาจารย์โอดะคือผมวิเคราะห์จาก การเขียนของอาจารย์โอดะว่าเขาวางความเก่งตัวละครไว้ประมาณไหนอ่ะแล้วผมก็ลองเอามาจัดดูแต่ถ้าถามว่าผมยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมอ่ะยกตัวอย่างเช่นผมยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมว่าอาไคนุมันอ่อนกว่าไคโดอ่ะผมก็พูดไปแล้วว่าผมจะไม่อยากพูดอย่างนั้นว่าตัวละครไหนมันอ่อนกว่าหรือเก่งกว่ากันแบบชัดเจนคือถ้ามันเป็น tier ห่างกันสองขั้นเนี่ยผมอาจจะพูดได้ เออเพราะผมมาคือถ้าผมวางไว้สองขั้นเนี่ยผมจะค่อนข้างประเมินได้แปลว่าผมค่อนข้างมั่นใจระดับหนึ่งว่ามันอ่อนกว่ากันแน่นอนแต่ถ้าเป็นขั้นติดกันเนี่ยผมจะไม่ประเมินอย่างนั้น เออเพราะผมบอกแล้วว่าการแพ้ชนะเนี่ยมันอยู่ที่พล็อตที่เขาจะวาง อ่ะเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างอีกอย่างหนึ่งนะครับคือการ์ตูนประเภทการ์ดเกมนะครับเพราะว่าผมช่องผมก็ทำเกี่ยวกับเรื่องการ์ดเกมด้วยคือการ์ตูนประเภทการ์ดเกมน่ะเวลาตัวละครสองตัวที่มันแข่งกันน่ะคือคนดูอย่างเราเนี่ย รู้อยู่แล้วแหละว่าใครชนะด้วยบทบาทที่มันวางมานะเออแต่วิธีการสู้หรือการแพ้ชนะเนี่ยมันอยู่ที่คนแต่งอ่ะเขาจะวางไว้ให้มันชนะด้วยวิธีการไหน เข้าใจไหมครับยกตัวอย่างเช่นไอ้การ์ดเกมที่เป็นทัวร์นาเมนต์เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะวาง setting ไว้แล้วว่าไอ้คู่เนี้ยมันต้องเจอกันตรงนั้นตรงนี้นะเออ ฉะนั้นเวลาดูการ์ดเกมที่เป็นแข่งแบบทัวร์นาเมนต์เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเดาได้อยู่แล้วแหละว่าใครจะแพ้ใครจะชนะเออแต่ว่ามันที่เราอยากดูคืออยากดูวิธีการสู้วิธีการเล่นว่ามันจะเล่นกันยังไง อ่าการต่อสู้ก็เหมือนกันครับเวลาเขาเขียนเนี่ยเขาจะตัดสินไว้แล้วสมมติเขาจะเขียนให้สองตัวนี้มาสู้กันนะคือคนเขียนเนี่ยเขาจะมองไว้แล้วแหละว่าจะให้ใครแพ้ให้ชนะส่วนวิธีแพ้ชนะเนี่ยเขาจะค่อยมาคิดอีกทีหนึ่งอันนั้นเขาเรียกว่า detail หรือรายละเอียดส่วนตัวละครไหนที่มันดูภาษีน้อยกว่าอย่างที่ผมบอกไปเขาก็จะใส่ไม้เด็ดอะไรของมันซ่อนอยู่เพื่อให้มันระเบิดมาใช้ตอนนั้น เอ่อยกตัวอย่างที่ลูฟี่ชนะไคโดอ่ะอันนี้ก็ง่ายๆเลยก็ลูฟี่พลตื่นเพราะถ้าเทียบกันเนี่ยไอ้ลูฟี่ตอนที่สู้กับไคโดตอนที่มันใช้เกียร์สี่แล้วก็มันใช้ฮาคิเกาะขั้นสูงได้แต่ผมมองว่ามันก็ไม่น่าจะล้มไคโดได้อยู่ดี เออผมมองว่ามันควรจะมีอะไรซ่อนอยู่แบบนี้แหละถึงจะโอเคแต่แค่ผมไม่ค่อยชอบนิกะเท่าไหร่เพราะว่าผมมองว่านิกะมันปัญญาอ่อนไปหน่อย เผื่อใครไม่รู้นะครับว่าผมเกลียดเกียร์ห้าร่างนิกะมากคือผมไม่ได้เกลียดที่มันมีเกียร์ห้านะแต่ผมเกลียดเกียร์ห้านิกะ ส่วนเหตุผลเนี่ยถ้ามีโอกาสเดี๋ยวผมค่อยอธิบายแต่ว่าคงไม่ใช่คลิปนี้หรอกเดี๋ยวเสียเวลาผมมองว่าที่ผมอธิบายนี่น่าจะเข้าใจกันมากขึ้นนะครับ คือคุณก็น่าจะรู้ว่าโลกโซเชียลแล้วก็เลเวลของติ่ง One Piece อ่ะคือการที่จะมาชี้ว่าตัวละครที่มันใกล้ๆกันและใครเก่งกว่ากันเนี่ยมันเหมือนเป็นการฆ่าตัวตาย ส่วนเหตุผลอีกข้อที่ผมไม่อยากจะมาจัดแบบความเก่งตัวละครแบบนั้นนะครับคือถ้าพูดเนี่ยมันอาจจะเหมือนดูถูกคนดูไปนิดนึงแต่คือผมโตเกินกว่าที่จะมานั่งทะเลาะกับคนในเน็ตแหละครับว่าใครเก่งกว่ากันน่ะคือถ้าคุณเคยดูตามช่อง One Piece หรือพวกเพจ One Piece ที่มันทะเลาะกันอ่ะคุณก็น่าจะรู้ว่าการมาทะเลาะกันแบบนั้นเนี่ยมันโคตรไร้สาระเลยคือผมไม่ได้คิดจะทำอย่างนั้นอยู่แล้วครับแต่ถ้าใครอยากจะมาแสดงความเห็นอะไรนะได้ครับผมไม่ได้คิดว่าคุณไร้สาระหรือปัญญาอ่อนหรอกคือคุณอยากจะมาแสดงความเห็นว่าตัวนี้มันควรจะอยู่นี้อย่างนั้นได้ครับแต่แน่นอนว่ามันก็จะมีไอ้พวกบางคนที่มันเหมือนไม่พอใจมันอาจจะไม่ได้ดูคลิปจบเพราะว่าคือคลิปนั้นน่ะผมมองเลยว่าบางคนมันดูไม่จบหรือบางคนมันอาจจะไม่ได้ดูเพราะมันเป็นคลิป tier list เออคือผมบางทีก็เป็นนะเวลาดูอะไรที่เขาจัด tier list อ่ะบางทีผมไม่ได้ดูคลิปทั้งหมดแต่ผมเลื่อนไปดูตอนท้ายเลยว่าเขาจัดอะไรไว้ตรงไหน ซึ่งผมมองว่าบางคนเนี่ยจากที่ผมอ่านคอมเมนต์นะผมบอกเลยว่ามีคือบางคนมันไม่ได้ดูหรอกมันนึกว่าผมจัด tier list แล้วมันไปดูตอนท้ายคลิปเลยแล้วมันก็จะมาโวยวายตอนท้ายว่าเฮ้ยมึงมั่วว่ะมึงเคยดู One Piece ไหมเนี่ยจัดอย่างงี้นะปัญญาอ่อนวะ ก็ไอ้พวกแบบนี้แหละครับที่ผมเรียกว่าไอ้พวกเลเวลหนึ่ง
ใจจริงอะนะ ผมอยากจะด่าคุณว่าไอ้เหี้ย แต่ผมเกรงใจเหลือเกิน
แล้วมันก็จะมีบางคนนะครับที่มันไม่พอใจที่ผมจัดไว้อย่างนี้แล้วก็มาปรามาสผมที่ผมตั้งชื่อคลิปว่าอธิบายแบบคนฉลาด จริงๆแล้วเนื่องจากผมเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกระแสสังคมนะครับคือผมรู้อยู่แล้วครับว่าการตั้งชื่อคลิปอย่างนี้มันดูหลงตัวเองมันดูเรียกตีนคือข้อแรกเนี่ยผมตั้งไว้เพื่อเป็นเหมือน clickbait นะครับคือเมื่อเวลาเห็นคลิปที่มันมีชื่อห้อยท้ายว่าอธิบายแบบคนฉลาดเนี่ยคนก็จะเริ่มตังหงิดแล้วว่าเฮ้ยมึงจะหลงตัวเองไปหรือเปล่าวะเดี๋ยวกูดูหน่อยซิว่ามึงฉลาดจริงหรือเปล่า อะไรเงี้ยอารมณ์ประมาณคล้ายๆ clickbait นะครับ เออส่วนเหตุผลหนึ่งก็คือผมใช้เอาไว้เป็นเหมือนเป็นประเด็นให้ไอ้พวกเลเวลหนึ่งมันใช้โจมตีครับก็คือไอ้พวกเลเวลหนึ่งเนี่ยถ้าใครเพิ่งมาติดตามเนี่ยอาจจะไม่รู้ว่าผมเคยอธิบายคำว่าติ่งกับแฟนคลับไว้แล้วติ่ง One Piece กับแฟนคลับ One Piece เนี่ยผมจะถือว่าเป็นคนละกลุ่มกันคือแฟนคลับ One Piece เนี่ยคือคนที่ก็คือชอบดู One Piece แหละแต่คือสามารถพูดคุยแบบด้วยเหตุผลกันได้ครับส่วนติ่ง One Piece เนี่ยคือมันจะคุยกับเหตุผลกับมันไม่ได้ครับ คือมันจะเอาของมันถูกอะคือผมก็ไม่ได้จะบอกว่าตัวเองถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่า คือไอ้พวกติ่งเนี่ยคือมันจะไม่รับฟังอะไรอะยกตัวอย่างเช่นสมมติผมให้ข้อมูลที่เป็น fact อะมันก็จะไม่รับฟังยกตัวอย่างเช่นอันนี้ผมอาจจะนอกเรื่องไปนิดนึงครับแต่ผมขอเล่าให้ฟังหน่อยคือตัวละครอิมเนี่ยคือมันอาจจะยังไม่เปิดเผยพลังนะแต่คนก็ชอบเดากันว่ามันน่าจะมีผลเกี่ยวกับพวกสัตว์มายาซึ่งคนก็เดาต่างๆนานาอ่ะอันเนี้ยอันนี้ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรหรอกคือถ้าเขาจะเดากันแต่ก็จะมีคนหนึ่งเขาไปเดาว่าอิมเนี่ยน่าจะมาจากผลปีศาจอิมที่เป็นปีศาจในตำนานชนิดหนึ่งผมก็เลยไปอธิบายให้เขาฟังว่าชื่ออิมกับคำว่าอิมเนี่ยมันเขียนคนละอย่างกันนะครับมันออกเสียงก็ไม่เหมือนกันด้วยแต่ว่าแค่ภาษาไทยเราออกเสียงคือภาษาไทยเรามันไม่ได้เน้นเสียงท้ายเท่าภาษาอังกฤษแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นนะครับเช่นอิมเนี่ยมันก็คืออิมมุ ส่วนอิมเนี่ยมันก็คืออิมมันคือตัว พี ครับมันลงท้ายเสียงผึหน่อยๆครับ เออซึ่งมันจะเป็นคนละอย่างกันผมก็เลยไปบอกว่ามันเป็นคนละคำกันนะไอคนนี้มันก็เลยบอกผมว่าอาจารย์โอดะยังไม่เฉลยครับผมมีสิทธิ์คิดได้โอเคอ่ะผมก็เลยจบแค่นี้คือประมาณเนี้ยคุณเข้าใจที่ผมจะบอกป่ะว่าไอ้พวกติ่งมันจะประมาณเนี้ย ซึ่งถามว่าบางคนมันอาจจะเข้าใจเหตุผลที่เราอธิบายนะแต่ก็เข้าใจอย่างหนึ่งแล้วว่าเวลาคนเถียงกันในโซเชียลอ่ะมันจะมีอาการคือคือ ต่อให้เราจะยอมรับเหตุผลของอีกฝ่ายนะครับแต่ว่าคือคนในเน็ตเนี่ยมันไม่อยากเสียฟอร์มหรอกถึงมันจะยอมรับแต่มันก็จะแถเพื่อให้ตัวเองเนี่ยไม่ผิดอยู่ดี ซึ่งไอ้ส่วนเนี้ยผมเข้าใจได้ครับ พวกคุณก็ลองไปถามตัวเองดูนะครับว่าพวกคุณเป็นติ่ง One Piece หรือว่าเป็นแฟน One Piece ก็ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปไขข้อสงสัย จริงๆแล้วช่วงสามวันมาเนี้ยผู้ติดตามผมเพิ่มขึ้นเยอะเลยน่าจะเป็นเพราะไอคลิป One Piece นั่นแหละ แต่ผมอยากจะบอกไว้ก่อนนะครับว่าผมไม่ใช่ช่อง One Piece นะครับและว่าผมก็คงไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับ One Piece บ่อยนัก ฉะนั้นใครติดตามเพราะว่าอยากจะฟังคลิปเกี่ยวกับ One Piece เนี่ยผมแนะนำว่าอย่าดีกว่านะครับ คือผมอยากมีผู้ติดตามเยอะนะ แต่ว่าผมไม่อยากให้คาดหวังอะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ